หลังจากที่เราเจอวิกฤตแบบหนักมากๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อ,อยังไงมันมีวันหนึ่งที่เราต้องบอกน้องค่ะว่าเออพี่แนนจ้างหนูไม่ไหวแล้วนะแนนก็ทำโรสโกมาตอนนี้ก็คือเข้า1ปีกว่าค่ะตอนนี้ต้องบอกว่ายอดขายมันหลักไป25ล้านอัพๆแล้วภายใน1ปีกว่าสวัสดีค่ะชื่อแนนค่ะณรินะมนลิโนปรการตำแหน่งโรสโกโปรเฟชชั่นอลค่ะ เมื่อก่อนแนนก็เป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายเสื้อผ้าสาวอวบค่ะต้องตื่น7จ็ดมุมเช้ามาไลฟ์สดแล้วก็2ชั่วโมงแล้วต้องมานั่งแพ็คของส่งของเองและยังไม่พอคือเราก็มีแอดมินช่วยแพ็คช่วยตอบสินค้าถึง2คนตอนนั้นรายได้เขาเรียกว่าหลักแสนเลยก็ว่าได้ถือว่ารายได้ดีเลยนะตอนนั้นมันมันเป็นวิกฤตของทุกประเทศเนะที่เราเจอวิกฤตโควิดอะคะ่ะทำให้ รายได้คือลดลงมากๆเหลือแบบหลักหมื่นต้นๆด้วยความที่เขาไม่ออกเดินทางไม่ไปไหนเสื้อผ้าที่เราเคยขายได้ก็ขายไม่ได้มันเลยทำให้แนนอ่ะต้องหามองโอกาสว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรเพื่อเราอ่ะจะได้เขาเรียกว่ามีชัยนี่เสื้อผ้าต้องมีรอบเครดิตท,ที่เราจะต้องจ่ายอีกครึ่งหนึ่งแล้วเรายังมีแอดมินที่เราต้องต้องจ่ายเงินเดือนเขาตอนนั้นแนนก็นึกอะไรไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีให้เราไปต่อได้ ก็ ه, หลังจากที่เราเจอวิกฤตแบบหนักมากๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อ,อยังไงมันมีวันหนึ่งที่เราต้องบอกน้องค่ะว่าวันเนี้ยเออพี่แนนจ้างหนูไม่ไหวแล้วนะตอนนั้นแนนคิดว่าเออคงจะต้องกลับไปทํางานประจําแล้วมั้งเพราะว่าเรามีดิวที่จะต้องจ่ายแล้วเราก็ไม่รู้จะทําอะไรต่อก็เลยคิดว่าเออทางออกของเราคือพนักงานประจําค่ะ แนลรู้จักโรสโกมาจากน้องพลอยคะ่ะในเริ่มจากเปิดบินครีม5กระปุกแล้วก็ ทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบในสินค้าแต่ในช่วงแรกอะ่ะเราเป็นผู้ใช้ก่อนแล้วเกิดความชอบเราอะชอบกินคอลลาเจนแล้วตอนนั้นคือแบรนด์เปิดโปรเจกต์สักนาคอลลาเจนเอ็กเทนเอ้ยเปิดบินเริ่มต้นมันแค่น้อยมากๆเบาๆแค่สิก,กระปุกเราก็เอาสิก,กระปุกอันนั้นนะคะมาลองทาน1-2กระปุกอะ่ะก็เห็นผลแล้วแล้วก็เก็บรีวิวตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นแม่คา้าไลฟ์สดขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะแล้วพอลงเพจอย่างเงี้ยลูกค้าก็เห็นรีวิวที่เราแบบเป็น หอบตาคล้ำนอนดึกหรือเป็นรอยไก่ยอยางเงี้ยมันทําให้ลูกค้าเห็นรีวิวตรงนี้แล้วแน,นตอนนั้นเด้เปิดสิกระปุกคือหมดหมดไวมากคือได้กินเองน่าจะประมาณ5กระปุกอีก5กระปุกคือขายหมดแล้วถือว่าตอบโจทย์มากๆในช่วงแรกๆเลยต้องยอมรับกับตัวเองเลยว่าเออเราอะไม่ได้โฟกัส ที่จะขายโรสโกเป็นหลักแต่พอต้องเกิดจากวิกฤตโควิดนะคะทำให้เราต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งสำคัญแล้วเรามองเห็นนะคะน้องพลอยที่เป็นแม่ทีมเราอะสำเร็จขึ้นเรื่อยๆเป็นแบบอย่างที่ดีเขาเติบโตมีเลี้ยงลูกได้มีชีวิตมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและมีชีวิตที่เปลี่ยนไปในทุกๆด้านแล้วเราก็เห็นน้องพลอยไปต้นแบบความสําเร็จมันทําให้แนนกลับมามองกับตัวเองว่าเออเราต้องมารุ้ยโรสโกอีกครั้งนะเพราะมันเป็นทางออกของชีวิตเราแนานก็ทําโรสโกมาตอนนี้ก็คือเข้า1ปีกว่า จากจากที่เราเริ่มจากสิกระปตตอนนี้ต้องบอกว่ายอดขายมันหลักไป25ล้านอัพๆแล้วภายใน1ปีกว่าๆนี่คือตอบโจทย์ชีวิตเราในทุกมิติจริงๆอะคะ่ะต้องขอบคุณโรสโกที่เข้ามาเติมความฝันแนนให้เป็นแนนในทุกวันนี้ค่ะแล้วก็ทิปท่องเที่ยวที่มัน เราต้องบอกว่าเราไม่เคยเที่ยวเจ็ดดาวขนาดนี้ล่าสุดที่ไปโซนิว่าก็มันเป็นความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งเออที่เราจะได้ใช้ชีวิตได้ขึ้นขึนมีส่วนตัวหรือว่าชีวิตแบบนี้ตามที่ซีโเคยบอกเลยว่าซีโอมีชีวิตแบบไหนพาร์ดเนอร์ก็มีชีวิตแบบนั้นค่ะก็วันนี้เป็นวันดีมากๆเลยเขาเรียกว่าเป็นความฝันที่แนนสําเร็จขึ้นจริงๆเพราะแนนก็ เป็นเด็กคนหนึ่งอะคะ่ะที่มีความฝันว่าเอออยากมีรถเบนซ์เป็นของตัวเองต้องขอบคุณโรสโกมากๆเลยที่เติมเต็มความฝันแนนได้ได้ถูกมิติจริงๆอะคะ่ะขอบคุณซีโอน้องหนึ่งน้อง,องวาวแบบสุดหัวใจจริงๆที่สร้างแบรนด์โรสโกขึ้นมานะคะ่ะแนนมองว่าความสำเร็จของเราอะคะ่ะมันมันเกิดจากการที่หนึ่งเลยมันมีความเชื่อว่าเราจะสำเร็จแล้วก็บวกกับการลงมือทำอะคะ่ะ สองอย่างเนี้มันเป็นองค์ประกอบเลยที่สร้างฝันให้เราจริงๆฉะนั้นคือบอกได้เลยว่าแบรนด์โรสโกไม่ใช่แบรนด์ขายฝันแต่เป็นแบรนด์สร้างฝันให้พาร์ทเนอร์แล้วก็ถึงกับตัวแนนด้วยค่ะที่สามารถถอยรถเบนซ์ได้ถึงทุกวันนี้แล้วมีชีวิตที่ดีแบบนี้ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นแบรนด์สร้างฝันของแนนจริงๆค่ะ